สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพลอยก็กำลังเดินทางไปที่ปราสาทเอสบวกนะคะ ตอนนี้อยู่บนถนนออโตบาน อากาศ 1 องศา
วันนี้นะคะเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ จากเมืองดอร์ทมุนด์ไปเมืองเวียร์เชียมนะคะ ตัวปราสาทจะตั้งอยู่ที่เมืองเวียร์เชียม ระหว่างเมืองโคบเลนและเมืองเทรียร์ค่ะ
ตอนนี้นะคะพลอยก็ได้มาถึงที่เมืองเวียกเชียมแล้วนะคะ แต่ว่าจากตรงที่จอดรถนะคะ เราต้องเดินเท้าไปจนกว่าจะถึงปราสาทอีกประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ
และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้าค่ะพลอยตั้งใจออกจากบ้านมาแต่เช้านะคะเลยเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนไม่มีใครเลยมีแต่เรา
ตัวปราสาท Burg Eltz นะคะ ถูกสร้างตั้งแต่ในยุคกลางนะคะ มีอายุประมาณ 800 กว่าปีแล้วค่ะทุกคน เห็นภาพคุ้นๆไหมคะ ตัวปราสาทนี้เคยถูกตีพิมพ์บนธนบัตรแบงค์500 มาร์กด้วยนะคะ ของประเทศเยอรมนี ก่อนที่เยอรมนีจะเปลี่ยนมาใช้เงินสกุลยูโรในปี 2001 ค่ะ ตัวปราสาทนะคะตั้งอยู่ในหุบเขาทางตอนเหนือของแม่น้ำโมเซลนะคะ อยู่ระหว่างเมืองโคบเลนซ์และเมืองเทรียค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะที่มาเที่ยวเยอรมนีส่วนใหญ่จะไปตามจุดแลนด์มาร์คต่างๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมาที่ Burg Eltz ตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาเยอรมันพลอยแนะนำเลยนะคะ ให้ทุกคนมาเยี่ยมชมกันไม่ผิดหวังแน่นอน สวยงามมากๆ ธรรมชาติเงียบสงบมากๆค่ะ ค่าเข้าของปราสาทอิลบวกนะคะ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 10 ยูโรต่อคนค่ะ แล้วก็เด็กและนักศึกษาอยู่ที่ 6 ยูโร 50 นะคะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้พลอยไม่ได้มีโอกาสพาทุกคนเข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ตัวปราสาทเขาปิดนะคะ เป็นช่วงฤดูหนาว ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกาถึง 27 มีนาคมค่ะ ปิดยาวเลยค่ะ
และโดยรอบๆตัวปราสาทนะคะ ก็จะล้อมรอบด้วยลำธารและป่าเอลสบักนะคะ เหมาะมากๆเลยที่จะออกมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ตรงนี้อากาศดีมากๆ สดชื่น อากาศบริสุทธิ์มากๆค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะคะ เราเดินกันมาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมง เป็นไงบ้างคะ สวยถูกใจไหมคะ วันนี้พลอยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดินขากลับเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ขากลับมันเป็นทางเดินเนินขึ้นมาค่ะ ประมาณ 2 กิโล ก็จะมาถึงเหนื่อยมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย